300,000แล้วมาบ่ ว้ายว้าย บ่อยากพากพี่น้อง เครื่องล้านบ่160,000บ่เนี่ยว้าวมามา โอ้ยคักขนาดพี่น้องเอ้ยจบจบจบพี่น้อง 474,400พี่น้อง แม่
ใส่มองได้ทั้งป่าใส่ใจอ้ายนะที่พาไปกินแกงหน่อไม้ที่พาไปเลี้ยงควายและขี่รถไถนาแต่อ้ายขอสัญญาว่าจะไม่เปลี่ยนกับน้องนะ
คำเตือนรายการนี้บ่แม่นรายการทั่วไป บ่เหมาะที่จะเล่นนำนะครับอย่าเฮ็ดนำผู้ใดมีปัญหามีภาระทางการเงินนะครับเบิ่งซื่อๆก็พอเด้ออย่าพากันเฮ็ดเด้อพี่น้อง ครับผมกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมบ่าวตาลสล็อตมาแล้วสล็อตบ่าวตาลนะครับพี่น้อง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 เฮ้ยบ่าวตาลมาคือเก่าแล้วครับผมบ่าวตาลสล็อตนะครับฝากกดติดตาม channel ให้ในเด้อบ่ได้เบิ่งอยู่นะมื้อนี้อยู่กับผู้พิทักษ์ไฟและน้ำแข็งครับ Guardian of Ice and Fire ครับพี่น้องทุน 80,000 ครับผมทุนโกโก้เลยทุนหนาๆกับสเต็ปเล่นแบบเทพๆนะฮะ bet บาท10รอบครับเบ้าแล้วก็ลุยให้เบิ่งครับผม bet บาท10หมุน10หมุน10เทียแม่นแล้วถูกต้องครับผม สามครั้งเฮ็ดจังสิ3เทียนะครับ ยกละ10เทศ3ยกครับผมยกละ10หมุนครับ bet บาทนะครับผมแล้วจังกระโดด bet ครับผมจะบอกสูตรแตกคักๆเลยสูตรนี้เหมาะกับคน ทุนหนาครับผมผู้ใดทุนหนาทุนหลายเลยจังซี่แหละพี่น้อง มาเบิ่งครับ มาเบิ่งนะเนี่ยโอ้โอ้โอ้ลืมเปิดเพลงนะอ่านละแน่อีกแล้วกู ว่าเป็นหยังเดี๋ยวเปิดเพลงให้ค่อยก็ลืมนะค่อยปิดเสียงไว้นะพี่น้อง คนมักลืมเสียงนะ ปล่อยมันหมุนครบก่อนพี่น้องบ่ต้องย่านบ่ต้องย่านครับธรรมดาธรรมดา ธรรมดาบ่ใจ <laughs> มันก็เซ็งอยู่จักหน่อยนะมันบ่ใจนะมันบ่พี่น้องเห็นบ่ ผู้ใดก็อยากให้มันแตกพี่น้องบ่แตกเฮาก็ซวยไปนะพี่น้องให้มันแตกในจักหน่อยครับผมต่อไป10ต่อไปครับผม10ต่อไปครับ10ต่อไปพี่น้องอุ้ย free spin เข้าบัดนี้ซวยแล้ว คือฟ้าวเข้าให้เนาะ จัดไปพี่น้อง อุ้ยเขาไป2 บาทเซ็งเด้มันเป็นแต่เขากับเขานะพี่น้องเขาไว้โพดนะครับสูตรเฮาอาจสิบ่ตรง <laughs> เฮาอาจสิตายย้อนสูตรเฮานี่น่ะเป็นจังซี่บ่ไหวเด้อพี่น้องเอ้ย บ่อยากให้มันเข้าจังซี่เด้ตามจริงบ่ควรเข้าด้วยซ้ำพี่น้อง เขาไว้เสยละเงินหลายบ่เป็นหยังพี่น้องบ่เป็นหยัง เฮาก็ ยืดสูตรออกไปจักเทียอีก10รอบนะครับผม สร้างโอกาสครับบ่ต้องย่านครับกำไร22บาทเสยแล้วบัดนี้โอ้ยกำไรส่งเข้าดีแท้เนาะ ปาดโทเบ็ดบาทเขาฟรีตะปิ่นพี่น้องผู้ใดทุนหน่อยก็ได้เงินอยู่เด้อมื้อนี้น่ะเอ้ยทุนหน่อยก็ได้เงินอยู่เด้อบ่เชื่อเล่นเบิ่งครับเบ็ดบาทเขา free spin ครับพี่น้อง เบ็ดบาทเขา free spin ครับ31ครับพี่น้องคักบ่เกือบมัน100บาทตัวนี้นะ หวายหวายงามขนาดเลยพี่น้อง ใส่ได้อยู่เด้นี่ใส่ได้อยู่เด้พี่น้องเอ้ย ละนะ เอ้ยเอ้ยเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่มาเรื่อยๆฮอด100บ่ เกือบมันฮอด100แล้วเนี่ยนะเขาสองไล่บ่โอ้ยเขาไล่เดียวพี่น้อง เขาสองไล่นี่รวยไปแล้วรวยไปแล้วไป อีก10สุดท้ายครับพี่น้อง เดี๋ยวให้มันเบิดนี่ก่อนพี่น้องให้มันเบิดนี่ก่อน โอ้เซ็งเลยเนาะเขา free spin เสย <laughs> เบ็ดบาทเขาฟรีหมุนประจักรอบกับเขาแล้วมื้อนี้เกมแจกจังซี่ ผู้ใดมีทุนหน่อยก็ลองเล่นเบิ่งนะพี่น้องผู้ใดทุนหน่อยก็ลองเล่นเบิ่งครับผมผู้ใดทุนหลายก็ลองเล่นเบิ่งคือกันแหละ เอาอีก10หมุนสุดท้ายครับเมื่อกี้ ถือว่ามันเข้า free spin ให้หมุนออกไปครับผมเมื่อกี้บ่ต้องไปนับมัน อีกเที่ยนึง มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรพี่น้อง มันเป็นเทคนิคครับเทคนิคครับผม ต้องสิกระโดดเบ็ดเด้อผู้ใดทุนหนาเฮ็ดน้ำโลดรับรองได้เงินนะพี่น้อง แท้ๆแท้ๆลองมาแล้วครับคักขนาดเลย เต็มคาราเบลครับพี่น้อง เต็มคาราเบลเลยบ่ต้องย่านเงินบ่ได้ครับ แม่นบ่ล่ะ <laughs> เอาบัดนี้เฮากระโดดครับกระโดดมา กระโดดสูงสุดเฮายังบ่สูงสุดเด้อเฮากระโดดเบ็ด800ครับเขาก็เศร้าพี่น้องมา30หมุนบัดนี้ไป จังหวะแตกครับพี่น้อง รุ่นเอาแตกคักๆนี่แหละครับผม แบบฉาบฉวยเฝ้าแตกเฝ้าหนีเห็นบ่9,600เห็นบ่กำไร 8,000 พุ่นน่ะเห็นบ่เห็นข่อยบ่บ่ข่อยยังบ่เศร้าเด้อข่อยเป็นคนโลภ เอาใดๆก็มาแล้วข่อยโลภให้เบิ่งข่อยโลภให้เบิ่งข่อยโลภให้เบิ่งโอ้กำไร 8,000 เมื่อกี้เห็นบ่เห็นสุดกระโดดบ่พี่น้องเนี่ยจริงๆเพราะมันเข้าควรเศร้าเลยเด้บ่ต้องเล่นต่อพี่น้องเมื่อกี้ผมเล่นต่อซื่อๆเด้ จริงๆบ่ควรเล่นต่อเด้สูตรมันได้ เข้าแล้วให้เศร้าเลยปั้งกระโดดช็อตเดียวเศร้ามันเป็นจังซี่ สูตรมัน บ่ต้องเล่นโดนเล่นโดนเล่นโดนนี่มันสิบ่ดีมันสิบ่ดีที่มันแบดอุ้ยเอาอีกบ่เอาอีกบ่เห็นบ่กำทุนขึ้นมาแล้วพี่น้องกำไร400เอามาแม่โอ้ยยังโอ้ยยัง ให้เบิ่งมันเป็นสูตรกระโดดเบ็ดครับผม บ่ได้มีทุนหนากระซัดเลยเล่นสไตล์นี้ละครับแตกโลดพี่น้อง เล่นสไตล์นี้ละแตกโลด เอาบัดเนี่ยเฮาสิเศร้า เบ็ดพันเลยครับวัดใจครับเขา free spin บ่อยากฮู้ครับ30ครับผม30ล้อครับผม เดี๋ยวฮู้เรื่องกระเบื้องแตกครับพี่น้องเมื่อกี้กำไร 8,000 แต่บ่เศร้าครับพี่น้อง โลภหลายหากินหัวสูนี่ <laughs> เอามาเงินลดละบัดเนี่ยเอาของแท้ละบัดเนี่ยเอา นี่ละสูตรกระโดดเบ็ดจริงๆนะคือแตกครับพี่น้องแตกไปแล้วแต่บ่เศร้าเล่น มักโลภมันคนโลภอยากได้หลายจังซั่นน่ะเป็นซั่นละเบิ่งเอา บ่ควรโลภเด้อเล่นน่ะเห็นบ่ซวยแล้วกูเริ่มซวยแล้ว เบ็ดละพันกูเริ่มไปแล้วพี่น้องเริ่มไปแล้วโอ้ยยังบ่น้อบ่าวตาลไหม บ่าวตาลยังบ่ยังบ่ ยังบ่บ่าวตาลยังบ่ยังบ่ ทุน 80,000 ยังบ่บ่าวตาลสิยังบ่ โอ้ยตายแล้วกูโลภแล้วเนี่ย <laughs> บ่ควรโลภเลยพี่น้อง โอ้ยบ่ สู้คือเก่าพี่น้องเอาคักๆครับผม เอา free spin bet 2,000ให้มันเจ้าให้มันจบครับให้มันจบ ให้มันจบพี่น้อง คูณ2มา2 2มา บ่มีหยังสิเสียแล้วบ่มีหยังสิเสียแล้วพี่น้อง บ่มีหยังสิเสียแล้วของจังซี่มันต้องแลกครับพี่น้อง จึก จึกค่ะแม่ จึกค่ะแม่บ่ต้องย่านพี่น้องทุน 80,000 บ่ต้องย่านเอ้ย free spin ก็เป็นเขาสู เอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาดอกนี่ 23,000 เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่ 23,000 คูณเท่าไหร่ 46,000 ป้าทูทุนขึ้นมาแล้วพี่น้องทุนมาแล้วเหลือแต่กำไร ทุนขึ้นมาแล้วแต่บ่เศร้าแต่บ่เศร้าขอเทียเดียวขอเทียเดียวกูขอทีเดียวขอทีเดียวเอ้ยเห็นบ่ free spin bet 2,000มานี่มาเบิ่งมึงสิรวยบ่กูจะคู่เห็นบ่สูตรกระโดด bet มันแตกผู้ใดมีทุนหลายก็เฮ็ดเอาโลด ขายหน้ามาเล่นผู้ละแตกจังสิไป เขาเนี่ยเขาเนี่ยยาเด้อ free spin ให้มันเขาเด้อ free spin <laughs> เขานี่เด้อ free spin น่ะ มาเด้อมาเด้อ free spin เอ้ย เขา free spin บ่ได้เงินนี่ก็บ่ไหวได้ bet 2,000เด้อว่าเอามาเด้อมาเด้อขวัญเอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ยมาแล้วกำไร 3,000 แล้วรอบนี้เศร้าเด้อซำใดก็เอาละครับผมกำไรซำใดก็เอาเด้อบอกไว้ก่อนครับ โลภหลายบ่ไหวเด้ คนโลภคนโลภคนโลภอาจสิซวยอย่าโลภเด้อพี่น้องซ้ำนี่เด้อ กำไร 8,000 แล้วพี่น้องพวนหน้า 16,000 พุ่นน่ะ ว้ายขึ้นแสนเลยพี่น้อง8 9 10 11ว้าย8 9 10 24,000แล้วพี่น้อง 24,000 กำไรพี่น้องโอ้ยแตกโหดขนาดเห็นบ่กระโดดเบ็ดบะเนี่ย บ่รวยจังใดเอาพี่น้องบ่รวยจังใดเอาแตกแสนงานนี่ครับผมแตกแสนครับพี่น้องแตกแสนบักกุ้ยบักเครื่องล้านพุ่นน่ะพี่น้องเครื่องล้านครับผมเครื่องล้านหมอ200,000จุ้ย275,000พี่น้องโอ้ยยังบ่ฮอดเครื่องล้านโอ้ยข้างใต้นี่300,000แล้วมาบ่ ว้ายว้าย บ่อยากพากพี่น้อง เครื่องล้านบ่160,000บาเนี่ยว้าวมามา โอ้ยคักขนาดพี่น้องเอ้ยจบจบจบพี่น้อง 474,400พี่น้อง แม่มึงกูบอกแล้วกระโดดเบ็ดโหดเศร้าเศร้าเศร้าหมุนแม่สู แม่มึงปาดยอดรวมกำไรข่อยเบิ้งครับผม 539,000โอ้ตาย อุ้ยไปซื้อที่ก่อนนะบัดนี้เอาซื้อหน้าซื้อธงบัดนี้อ้าวขอบคุณครับขอบคุณหลายๆเด้อเฮ้ยกระโดดเบ็ดเด้อพี่น้องมื้อนี้กระโดดเบ็ดแตกคักขนาดฝากกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่ง ให้บ่าวตาลแน่เด้อมื้อนี้บ่าวตาลไปแล้วครับพี่น้องบ่าวตาลขอตัวลาไปแล้วเด้อบ๊ายบายครับผม
ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจไอ้นะที่พาไปกินแกงหน่อไม้ที่พาไปเลี้ยงควายและขี่รถไถนาแต่ไอ้ขอสัญญาว่าจะมีเพียงแค่น้องนะและโทษนะ